ในขณะที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่นั้นน้องแบงก์ก็มาท้าผม1-1 ฟอร์เรน
อยาก1 ถึง 1กับเทพบี
ป้อมเลน
โอ้ย
บอสฟอเรนครับ
ของเราถูกโจมตี
เอาดีน้อง BNB น้องแบงค์เหรอ เอาแบบให้ผมเอาจริงปะแค่นั้นแหละคือถ้าผมเอาจริงแบบ1 นาทีจบเลยนะโดยน้องแบงค์ก็เป็นนักแข่งที่เพิ่งได้แชมป์ลีกมานะครับแถมมีรางวัล FMVP แล้วน้องแบงค์ก็เอารางวัล FMVP มาเดิมพันกับผมซึ่งถ้าผมชนะผมจะได้รับรางวัล FMVP ไปแพ้เอา FMVP ไปแต่ชนะขอบ้านไหมครับหนึ่งหลังบ้านหินครับผมได้ครับ ใช่ครับเอามาทำไมก็ไม่รู้กด1-1ในครั้งนี้อย่างแรกเลยต้องเล่นฟลอเรนติโนแล้วก็ออกของแทงล้วนนะครับ 2ค่าให้ครบ7 ตัวถึงจะเป็นฝ่ายชนะในการ1-1ครั้งนี้จะสนุกและมันแค่ไหนถ้าพร้อมชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปลุยกันดีกว่าครับ
รัก เย้ายวน
ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทางเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ผมเล่นมาทางโปรลีกแล้วล่ะไม่เคยเล่นกับเอเดอร์ไวคนเดียว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เขาอาจจะไม่อยากพูดกับผมก็ได้แต่ไม่เป็นไรไม่ได้น้อยใจหรอกโกงใส่จอลอยแล้วมันใส่อะไรอ้าว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สอง หนึ่ง ลุยแล้วนะ สอง
First blood.
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ มาเริ่มเต้นรำกัน
นี่เกิดและบอสก็เก็บแต่บอสก็ตาย
เข้าข้าง
ดีเจโคโค่ donate มา 30 บาท
บอสยังอยู่
ดีครับ
ชื่อแมวไอปอจำได้แล้ว
สัมพันธ์ขอให้โชคเข้าข้างเขา
เอาดีไอแบงค์มันรำเป็นอยู่นะตอนแรกคิดว่าลำไม่เป็น
สาม มาเริ่มเต้นรำ สองหนึ่ง ขอให้โชคเข้าข้างเขา
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
สอง ว้าว ลุยแล้วนะชิดยกจ้วงแทง สองขอให้โชคเข้าข้างเชื่อ ห้า เก้าชิดยกจ้วงแทง
ฮะ
มาเริ่มเต้นรำกัน ขอให้โชคเข้าข้างเขา สาม ขอให้โชคเข้าข้างข้า เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เฮ้ยแม่งไม่ใช่น้องแบงค์แล้วแม่งพิมพ์ไม่หยุดเนี่ยหรือไม่ใช่วะบอสอย่าติ๋มดิน้องผมไม่ได้ติ๋มครับคือก่อท้อนมันชนะผมต้นเกมนะมันแบบสู้ไม่ได้แต่ทิ้ง late game ผมก็ชนะละถ้ามันออกก่อท้อนนะ แบบ stack มันเยอะกว่า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริงๆมาเริ่มเต้นรำ
เดี๋ยวมาโดนฟอเรนจูดคือแบบอีเลสก็ลองมาแล้วแค่นั้นแหละ
โอ้โห แฝงไม่โดน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ขอให้ ว้าวมาเริ่มเต้นรำกัน สอง สอง
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวมาโดนฟอเรนจูดอันนี้ไม่รู้จักนี่หว่า แบงค์กดสูตรติดตัวอะไรแก้ฟินิกป่าครับ ทาชิตอนนี้มีทาชิแล้วก็แบบพวก
ท่านหญิง
fighter
ฝาก
อ้อยฉลามอะไรเงี้ย
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
แต่ฉลามทรงๆนะเอ้ยผมจำไม่ได้ว่าแม่งต้องออกอะไรบ้าง
ลุยแล้วนะ อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก ขอให้โชคเข้าข้างข้า สองมาเริ่มเต้นรำกันเถอะ หนึ่ง สอง
ขอตำแหน่ง FMVP แล้วกันน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยเด็กเกียนออกแกมาทำไมเอาวิ่งไวไงนี่ไงวิ่งไว5%ถ้า1-1อ่ะ1-1วิ่งไวคือแบบความเร็วเคลื่อนที่มันมีผลนะอีกฝั่งจะวิ่งตามเราไม่ทันแต่เราจะวิ่งไล่ฆ่าอีกฝั่งได้
แถวนี้มีสาวๆต้องการ หนึ่ง หนึ่ง ขอให้โชคเข้าข้าง ขอให้โชค
ไม่บอก donate มา 20 บาท
เก้าชิดยกจ้วง
บอสสอนเล่นฟอเรนหน่อยทำเป็นคลิปสอนที
มาดวลกับข้า
เอาดีคลิปสอนเลยเหรอ
ว้าว ว้าว
Onslaught.
น้องพี่ตบอีเลนมาแล้วนะเว้ย ตายหนึ่งทีพิมพ์หนึ่งครั้ง
ขอให้โชคเข้าข้าง ว้าว ว้าว สอง
โอ้ยไม่น่ารอดวะ โอ้กูไปแล้ว
ขอให้โชคเข้าข้าง
โอ้โหโดนมนุษย์ ผมปาดอกไม่โดนเลยวะ มนุษย์ยิ่งตายยิ่งแข็งแกร่ง ไอ้มนุษย์ยิ่งตายยิ่งแข็งแกร่ง
สอง ลุยแล้วนะเต้นรำกันเถอะ สอง ลุยแล้วนะ มาดวลกับข้า ว้าว ลุยแล้วนะ สอง มาเริ่มเต้นรำกัน เก้า ชิดยกจ้วงแทง ว้าว สอง เก้าชิดยกจ้วงแทง มาดวลกับข้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยสับเกิดไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่นับขาดอันติโอ้โห คือแบบฝั่งไหนมันออกถุงมือมันได้พลังโจมตีอะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ขอให้โชคเข้ามาเริ่มเต้นรำว้าว ขอให้โชคเข้าข้าง เชื่อ เก้ายกจ้วงแทง
เอาดี ฟิกเปิด เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูเหอะแบงค์ฮะ
ขอให้โชคเข้าข้าง
ไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่ไอ้แบงค์อันนี้นับไปเนี่ยพระเจ้าที่เอาแต่หนีโอ้โหน้องใครเรียกว่าถอยไปตั้งหลักเว้ยมันฟิกตามมาเฉยเลย7ตัวได้ครับทั้งวันยังได้อะ
ความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องวุ่นวาย ลุยแล้วนะขอให้โชคเข้าข้าง มาเริ่มเต้นรำ ก้าวชิดยกจ้วงแทงกันเถอะ ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ไอพวกมนุษย์เองนะพี่แค่ตัวเดียวแหละน้องเฮ้ยไอ้ยังไม่นับตัวตายบ่อ่ะแบงค์ให้70ตัวเลย25กรรมการหักคะแนนคืออะไรครับแม่งเดี๋ยวแม่งเรียกเยตวายมา
เสียบรรยากาศ
คนจับจอเป็นใครผมยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย แบงค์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  ไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนคนเล่นปะวะทำไมมันดูลำแบบเฟี้ยวอะหรือผมปาดอกไม่โดนเอง
ขอให้โชคเข้าข้างเขา มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าวขอให้โชคเข้าข้างเขา ก้าวชิดยก
ไอ้เหี้ย
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
กูยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย ผิดพลาดไม่เป็นไรน้องเอาใหม่เอาใหม่
ก้าวชิดยกจ้วงสองห้า มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ว้าว ว้าว ขอให้โชคเข้าข้าง ว้าว
พลิกดอก
ขอให้ มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ฮะ แบงค์เล่นอย่างงี้บอลไม่เล่นด้วยแล้วนะเว้ยเออดูมันไอ้เหี้ย
บรรยากาศสิที่รัก มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ขอให้โชคเข้าข้างเขา สองลุยแล้วนะ ขอให้โชค ว้าวลุยแล้วนะ มาเริ่มเต้นรำก้าวชิดยกจ้วงแทง
You have defeated an enemy.
เอาดีมีสับของ
จ้วงแทง
ตำแหน่งเป็นของผมแล้วนะ